่ะที่เคารพดิฉันสิริกัญญาตันสกุลพูดแทนรัศดรแบบบัญชีรายชื่อพัรก,ก้าไกลครับในปีงบประมาณ2,565กำลังจะเริ่มในอีก3เดือนต่อจากนี้แต่อนาคตของประเทศไทยยังเหมือนเหรียญที่ลอยอยู่กลางอากาศเจาออกหัวหรือออกก้อยก็ได้ทั้งสองทางถ้าเคราะดีภายในครึ่งปีแรกเราจะสามารถฉีดวัคซีนได้ตามเป้าหมายเราจะเปิดประเทศเปิดเมืองได้อีกครั้ง ในช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูประเทศจากความบอบช้ำทางเศรษฐกิจที่เราต้องเผชิญมากว่า2ปีถ้าขอร้ายตลอดปีหน้าทั้งปีเราจะยังคงวนเวียนอยู่กับวงวนการแพร่ระบาดการล็อกดาวน์การกระจายวัคซีนที่สับสนโอนลมานอาจจะทำให้เรายังไม่สามารถเปิดประเทศหรือว่าเปิดเมืองได้อีกครั้งปี2565จะเป็นปีแห่งวังวนของวิกฤต หรือจะเป็นปีแห่งการฟื้นฟูก็อยู่ที่การพิจารณามมงบประมาณของพวกเราในวันนี้ปี2565จะเป็นปีของการกลับมาริเริ่มธุรกิจใหม่เริ่มตั้งหน้าตั้งตาทำงานส่งลูกหลานเรียนหนังสือสร้างอนาคตให้กับตัวเองและครอบครัวหรือจะยังคงเป็นปีของการเจ็บป่วยปิดกิจการถูกยึดบ้านยึดรถหากพวกเขายังรักษาบ้านและรถไว้จนถึงปีนี้ก็อยู่ที่การพิจารณามมงบประมาณของเราในวันนี้ทั้งสิ้น ในเมื่อประเทศอยู่ในรอยต่อว่าโรคระบาดกาลังจะจบลงเราคาดหวังว่ารัฐบาลจะต้องอัดฉีดงบประมาณเพื่อปั๊มหัวใจกระตุ้นชีพจรเศรษฐกิจฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้กลับมาดีกว่าเดิมได้แต่แทนที่งบประมาณปี6-5จะเพิ่มขึ้นสมควรแล้วเหรอคะที่รัฐบาลจะปรับลดงบประมาณลง1 8 5 0 0 0ล้านบาทรัฐบาลจะอ้างเหตุผลว่า ก็ทาทุกอย่างตามกฎหมายแล้วก็วางกรอบงบประมาณสมเหตุสมผลแล้วก็เมื่อเจ็ดจัดเก็บรายได้ได้ไดลดลงก็ต้องปรับลดวงเงินงบประมาณลงเป็นเรื่องปกติกฎหมายพรบรนี้สาธารณะก็เขียนล็อกไว้ให้ขาดดุลได้เท่านี้แหละแล้วก็กู้จนเต็มเพดานแล้วด้วยแล้วจะเอาอะไรอีกฉันคิดว่าถ้ารัฐบาลจะเอาหลังพิงกฎหมายแล้วผลักภาระไปให้ประชาชนแบบนี้ ่อยให้งบเป็นไปตามยถากรรมส่วนประชาชนต้องรับกรรมแบบนี้ถ้ารัฐบาลไม่กล้าตัดสินใจในช่วงเวลาวิกฤตโดยเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งแบบนี้ไม่ยอมแก้กฎหมายที่มันไม่ยืดหยุ่นในยามวิกฤตแบบนี้เราก็เอาข้าราชการมาบริหารประเทศก็ได้เราไม่ต้องมีนายกรัฐมนตรีก็ได้เราจะต้องมีรัฐมนตรีที่เหลือไว้ทําอะไร ซึ่งก็ไม่ใช่ว่ารัฐบาลจะไม่เห็นว่าปัญหาว่ามีเป็น,ปนมีปัญหาเรื่องเงินไม่พอใช้ไม่อย่างนั้นท่านจะยอมกลืนน้ำลายตัวเองออกพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินอีก500แสนล้านบาทไปทำไมแต่แทนที่จะออกเป็นพรบง,งบกลางปีที่มีรายละเอียดโครงการชัดเจนกับเลือกทางที่จะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบหลีกเลี่ยงความรับผิดทั้งปวงแล้วขอให้สภากับประชาชนเซ็นเช็คเปล่าให้รัฐบาลอีกรอบ ทั้งที่เงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทในปีที่ผ่านมาก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามันล้มเหลวหรือสิ้นเชิงการตั้งงบประมาณรายจ่ายที่ลดลงการเลือกตัดงบสวัสดิการการเลือกตัดงบการศึกษาต่างๆแล้วก็มาขอกู้เงินแบบเช็คเปล่ามันมีที่มาที่ไปที่ต้องรับได,ได้รับการแก้ไขที่ต้นต่อของปัญหาไม่อย่างนั้นแล้วไม่ว่าเราจะเสนอให้ตัดงบประมาณใดเพิ่มงบประมาณใดมันก็ไม่ได้ทำง่ายๆอย่างที่มีหลายท่านพูดมา ถ้าจะให้งบปี65เป็นงบสําหรับฟื้นฟูประเทศได้มันก็ต้องเริ่มแก้ไขจากโครงสร้างที่มันบิดเบี้ยวของงบประมาณนี้ซะก,ก่อนโครงสร้างที่บิดเบี้ยวนี่ก็มาจากกฎหมายกฎระเบียบแผนยุทธศาสตร์ต่างๆที่รัฐบาลของท่านเขียนขึ้นมาเองแทบทั้งสิ้นปี2565ค่ะจะลดประมาณที่จะถูกตัดลดลง185,000ล้านบาทแต่จริงๆแล้วเงินที่จะลงไปถึงประชาชนจริงๆน้อยลงไปกว่าน,นั้นซะอีก พราะว่าต้องเอาเงินงบประมาณส่วนหนึ่งไปใช้หนี้เก่าที่ไม่ได้มีแค่หนี้สาธารณะต้องไปชดเจยภาระผูกพันต่างๆมากมายที่ได้สร้างไว้ก่อนหน้านี้เปรียบเหมือนคนที่กําลังป่วยด้วยไข้ปัจจุบันแต่ก็รุมเร้าด้วยโรคประจําตัวที่เรื้อรังมานานโรคในปัจจุบันก้อนแรกที่ฉันขอสไลด์หน้าที่สองเลยครับเงินก้อนแรกก็คือที่ต้องเอาไปใช้ภาระเก่าเมื่อปีห3สาตอนนั้นเพิ่งเริ่มเกิดวิกฤตโควิด เวลานั้นรัฐบาลใช้งบกลางไปหมดสิ้นแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ออกพรกอเงินกู้1ล้านล้านบาทออกมาก็เลยต้องไปใช้เงินทุนสำรองจ่ายซึ่งเป็นเงินก้นถุงของรัฐบาลมีวงเงินประมาณ50 0 0 0ล้านบาทตอนนั้นรัฐบาลใช้ไป2 4 0 0 0ล้านแต่ไม่ได้ตั้งงบคืนในปี6.4ก็ต้องมาใช้คืนในปีนี้ทำให้งบที่มันลดลงไปแล้ว1 1 8 5 0 0 0ล้านบาทก็ลดร้อยลงไปอีกอีกรคหนึ่งคือก้อนถัดมาก็คือเงินที่ใช้ นี่สาธารณะปีนี้เงินที่จะต้องใช้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมา4,000ล้านบาทมีภาระเงินชดเชยเงินคงคลงังเพิ่มขึ้นมา500ล้านบาทเนื่องมาจากหมุนเงินไม่ทันในปี63มีภาระค่าใช้ใจ่ายที่มันมาประจวบเหมาะในเวลานี้พอดีอย่างเช่นค่าใช้ใจ่ายคดีข้อพิพาทระหว่างเชฟรอนและรัฐบาลไทยที่ถูกยื่นฟ้องไปอยู่ในขั้นตอนของอนุญาโตตุลาการก้อนถัดมา ดิฉันขอเรียกว่าเป็นโรคเรื้อรังค่ะเป็นเงินใช้หนี้ที่รัฐบาลติดค้างหน่วยงานรัฐวิสาหกิจต่างๆแบงค์รัฐต่างๆอย่างทกศบกสอยอแล้วก็ออมสินยอดหนี้รวมตอนนี้9 7 0 0 0 0ล้านบาทยังดีที่มันมีการตั้งเพดานเอาไว้ว่ามันห้ามเกิน30%ของงบประมาณรายจ่ายแต่พอปีหน้าลดงบกรอบมันก็จะลดลงตาม เรียกว่าถ้ายังเหนียวหนี้ต่อในปีหน้าก็จะทะลุกรอบวินัยการเงินกา,การคลังทันทีจึงต้องจ่ายหนี้คืนแมงรัดไปอีกก้อน9ก้าหมื่นล้านบาทถ้าไม่ต้องมาบอกว่า ก็ใช้กันทุกรัฐบาลมาตั้งแต่รัฐบาลก่อนเพราะดิฉันก็ชื่อเห็นชื่อโครงการก็คือใช้กันมาทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่ประกันรายได้ปี5152จํานําจำนำข้าว545556ไปจนถึงโครงการจำนำยุ่งฉางสินเชื่อชะลอขายข้าวในสมัยรัฐบาลคอสชอเรียกว่าเหนียวหนี้กันมาทุกยุคทุกสมัยพอกพูนกันเป็นดินพอกหางหมู แล้วรายจ่ายเหล่านี้เนี่ยประกันรายได,ได้ประกันราคาต่างๆพวกนี้มันไม่เคยมาปรากฏในงบประมาณนะคะสภาไม่เคยได้พิจารณาเพราะว่าสามารถหยิบยืมง่ายๆจากแบงก์รัฐโดยใช้แค่มติคอ,อร์บอเท่านั้นเองสุดท้ายก็ทำให้ต้องมาเบียดบางงบประมาณในปีนี้อีกเกือบเกือบเก้าหมืล้านบาท โรคเรือรังอีกโรคหนึ่งก็คือรัฐราชการที่ใหญ่โตเทอะทะทําให้ในปีนี้งบที่เป็นสวัสดิการราชการไม่ว่าจะเป็นเบี้ยวัดบําเหน็จบนานาญเงินสํารองเงินสมทบเงินชดเชยของข้าราชการเพิ่มขึ้นเกือบ1 2 0 0 0ล้านบาทเบ็ดเสร็จรวมแล้วทั้งเงินเดือนทั้งสวัสดิการของข้าราชการแล้วก็พนักง,งานลูกจ้างรัฐปาเข้าไป1.2ล้านล้านบาท คิดไปประมาณ40%ของงบประมาณเข้าไปแล้วถ้ายังไม่มีการแก้ปัญหาเรื่องนี้งบประมาณตรงนี้ก็จะยิ่งพอกพูนขึ้นไปทุกปีทุกปีจนไปกินพื้นที่ของงบมาในส่วนอื่นซึ่งทุกวันนี้เฉพาะงบสวัสดิการข้าราชการและครอบครัว5ล้านคนก็แซงงบสวัสดิการสําหรับคนทั้งประเทศไปแล้วค่ะรวมๆแล้วงบปีนี้ไม่ได้หายไปแค่185,000ล้านแต่หายไปไม่ต่ำกว่า3 0 0 0ล้านบาท ทีนี้มาดูว่างบที่มันเหลือน้อยแล้วรัฐบาลเลือกตัดอะไรพอต้องเลือกตัดงบรัฐบาลก็ไม่กล้าเผชิญหน้ากับรัฐราชการไม่กล้าที่จะตัดงบตรงๆไปที่กระทรวงกรมต่าง,างๆเพราะงบพวกนี้มันมีเจ้าที่คุมทั้งสิ้นเรามาดูว่ารัฐบาลเลือกตัดอะไรบ้างไซด์ลงได้ค่ะก้อนแรกรัฐบาลเลือกตัดงบสวัสดิการประชาชน หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือบัตรทองโดนตัดไป2,000ล้านประกันสังคมถูกตัดไป19,000ล้านกองทุนสวัสดิการประชารัฐที่รัฐบาลเคยโฆษณาไว้ว่าจะทําให้คนจนหมดไปจากประเทศนี้ถูกตัดงบไป20,000ล้านการเคห่แห่งชาติกองทุนการออมแห่งชาติถูกตัดงบไปครึ่งหนึ่งก้อนถัดมาที่รัฐบ,บาลเลือกตัดคือเงินสําหรับฟื้นฟูประเทศหลังจากเกิดวิกฤตโควิด ท่านเลือกที่จะตัดงบประมาณการศึกษา2 4 0 0 0ล้านบาทตัดงบกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม5,000ล้านบาทตัดงบกองทุนส่งเสริม SME 4 0ตัดงบแผนบูรณาการพัฒนาเศษารษฐกิจฐานราก50%ตัดงบแผนบูรณาการพัฒนาอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคตอีก20%ในขณะที่งบวัคซีนเข็ม3ามเข็ม4ี่ก็ยังไม่ได้ตั้ง งบชดเชยความเสียหายให้ผู้ประกอบการที่ถูกรัฐจังปิดก็ยังไม่มีที่ถูกปิดมาสามรอบแล้วยังไม่เคยได้เงินชดเชยเลยแม้แต่บาทเดียวอย่ามาอ้างว่าให้ไปใช้งบฟื้นฟูจากเงินกู้ห้าแสนล้านเพราะมันไม่มีอะไรการันตีเลยว่าท่านจะทำได้จริงบทเรียนที่ผ่านมาจากเงินกู้หนึ่งล้านล้านที่ตั้งงบฟื้นฟูเศรษฐกิจไว้สี่แสนล้านอนุมัติจริงแค่แสนสามหมื่นล้านเบิกจ่ายจริงได้แค่ครึ่งเดียวรอบนี้ ตั้งงบฟื้นฟูเอาไว้หนึ่งแหมื่นล้านจะเอาไปฟื้นฟูอะไรก็ยังไม่มีใครรู้จะใช้จริงได้แค่ไหนก็ไม่มีใครรู้บอกตรงๆค่ะถ้าไม่แก้ถ้าไม่ถ้าไม่ดึงออกตอนนี้แล้วทำเป็นงบกลางปีแบบที่มันมีรายละเอียดชัดเจนว่าโครงการไหนใครทำหน่วยงานไหนทำบ้างยังไงดิฉันก็ให้ผ่านไม่ได้ค่ะช่วยกรุณาถอนร่างถอนตัวพรกอ,รออกจากสภาไปได้เลย รัฐบาลยังไปตัดงบสำหรับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นลงไปอีก9%แถมยังเบี้ยวหนี้ภาษีที่ดินก้อนใหญ่40,000ล้านทั้งๆที่ท่านเองเป็นคนออกคำสั่งให้ลดภาษีที่ดินลง90%จนอบตเทศบาลเดือดร้อนขาดรายได้กันทุกหย่อมย่าและคณะกรรมการกระจายอำนาจก็มีมติให้ใช้คืนมาแล้ว53,000ล้านบาทแต่ท่านก็ตัดงบส่วนนี้ไปในที่สุด สุดท้ายนี่ก็จะเป็นการดับฝันการกระจายอำนาจให้เกิดขึ้นจริงในประเทศไทยการที่งบทีเ่เป็นประโยชน์กับประชาชนทั้งสวัสดิการการศึกษาวิจัย SME ถูกตัดเฮี่ยนแต่ว่าไปกระทบกับงบของกระทรวงทีละเล็กทีละน้อยก็เป็นผลมาจากปัญหาของโครงสร้างรัฐราชการที่มันเข้มแข็งจนเราไม่รู้แล้วว่าตอนนี้ใครเป็นผู้บริหารประเทศนี้ตัวจริงใครเป็นคนกุมบังเขียนประเทศนี้ตัวจริงกันแน่ แต่พอมาดูว่างบอะไรที่ไม่ค่อยถูกตัดหรือว่าถูกตัดเพียงแค่4%เท่านั้นสำหรับงบปี65ก็คือรายจ่ายลงทุนที่รายจ่ายประจำอย่างงบสวัสดิการถูกตัดได้งบการศึกษาถูกตัดได้งบฟื้นฟูเศรษฐกิจถูกตัดได้แต่รายจ่ายลงทุนตัดไม่ได้ เป็นปัญหาเรื่องกฎหมายวินยันยการเงินการคลังที่รัฐบาลเขียนขึ้นมามัดมือตัวเองว่ารายจ่ายลงทุนต้องไม่น้อยกว่า20%ของงบประมาณรายจ่ายประจําปีและไม่น้อยกว่าวงเงินขาดดุลของงบประมาณในปีนั้นๆซึ่งจริงๆตอนนี้รัฐบาลก็ทําผิดพรบอย,อยู่นะคะท่านนายกก็ได้ชี้แจงไปแล้วฟังเหมือนเพลินก็เหมือนจะดูดีนะคะเพราะว่ากฎหมายนี้มันบอกว่าถ้ารัฐบาลจะกู้ต้องกู้มาลงทุนเท่านั้น แต่มันจะดีเฉพาะเวลาปกติเท่านั้นพอเจอวิกฤตมันยิ่งทําให้งบประมาณมันไม่ยืดหยุ่นมันไม่ตอบโจทย์มันไม่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนแล้วมันก็เป็นปัญหาเรื่องข้อกฎหมายงบประมาณอีกแล้วที่ท่านไม่แก้ท่านประธานคะกฎหมายนี้มันมีปัญหาหลากัหลกๆในสองเรื่องเรื่องแรกการลงทุนในทุนมนุษย์ไม่ไว่าจะเป็นการลงทุนกับคนผ่านการศึกษาการวิจัยและพัฒนา ของพวกนี้ไม่นับว่าเป็นรายจ่ายลงทุนด้วยซ้ำก็เลยจะกลายเป็นเป้าที่ถูกตัดได้ง่ายยังไม่ต้องพูดถึงสวัสดิการต่างๆที่ยังไงก็ต้องเป็นรายจ่ายประจำแทบทั้งเส้นอยู่แล้วไอ้ส่วนที่มันเป็นรายจ่ายลงทุนก็อย่างเช่นการซื้ออาวุธยุทโธปรกรณ์ก่อสร้างตึกอาคารสำน,นักงานซื้อโตะ๊ะซื้อตู้ซื้อเตียงตัดถนนปัญหาที่ตามมาก็คือว่าในยามวิกฤต ที่รัฐเนี่ยจัดเก็บภาษีได้น้อยอยู่แล้วแล้วก็ต้องจัดงบประมาณขาดดุลมากขึ้นอยู่แล้วก็คือต้องกู้มากขึ้นแต่พอมีข้อกําหนดว่ากู้มาเท่าไหร่ต้องไปลงทุนมากเท่านั้นก็แปลว่าพอยิ่งวิกฤตมากรัฐบาลก็ต้องซื้ออาวุธเพิ่มต้องยิ่งก่อสร้างอาคารสันนักงานมากขึ้นซื้อรถซื้อโต๊ะซื้อตู้ซื้อเตียงตัดถนนมากขึ้นอย่างนั้นเหรอคะ ็ยอมรับเตอข่าว่าไม่ใช่ทุกรายการของรายจ่ายลงทุนมันจะเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตประเทศจริงๆมันเดิมค่ะชีวินคิดว่าพรบรวินัยการเงินการคลังฉบับนี้ก็มีปัญหาควรต้องมีการแก้ไขให้ยืดหยุน่นอย่างประเทศเผชิญวิกฤตรัฐมานย่นหลับหูหลับตากอดกฎหมายไว้กับตัวแล้วบอกว่าฉันทําถูกกฎหมายแล้วไม่อย่างนั้นวิกฤตครั้งนี้คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่ๆ นอกจากพรบรวินัยการเงินการคลังที่รัฐบาลเขียนขึ้นมาเองจะมัดตัวเองแล้วเวลาหน่วยงานดาชการจะเขียนโครงการอะไรขึ้นมาก็ต้องเขียนให้ร้อยรัดเข้ากับทั้งแผนยุทธศาสตร์ชาติ20ปีแผนแม่บท23แผนแผนแม่บทระดับย่อยแผนปฏิรูปประเทศอีก11ด้านจนนําไม่เวลาหน้าสิวหน้าขวานไม่สามารถขยับปรับเปลี่ยนงบประมาณอะไรได้เลยกระดิกกระดี่วอะไรไม่ได้เลย ซึ่งรัฐบาลก็ทราบดีว่ายุทธศาสตชาติมีปัญหาแน่ๆเขามีคําว่าโรคระบาดอยู่แค่สองคำแถมไปอยู่ในยุทธศาสตรด้านสิ่งแวดล้อมหลังจะใช้ไม่ได้3ปีก็มีแนวคิดว่าจะต้องรื้อใหม่แต่สุดท้ายผ่านไปหนึ่งปีก็ไม่ได้แก้อะไรก็กลับคลอดแผนแม่บทเฉพาะกิจขึ้นมาอีกแผนหนึ่งเป็นแผนที่24เหมือนมีเชือกมารัดคอเพิ่มขึ้นอีกเส้นตัวแผนแม่บทเฉพาะกิจที่ฉันไม่อ่านมาแล้ว ก็ฟังดูสวยหรูดูดีค่ะพูดถึงเรื่องล้มแล้วลุกไว้แต่ก็มีการตั้งเป้าหมายไว้ด้วยแต่ว่าเป้าหมายต่ำๆแบบที่ไม่มีวันทําพลาดเป้าอะค่ะแต่ก็นั่นล่ะค่ะถึงพลาดเป้าก็ไม่ต้องมีใครรับผิดชอบอยู่ดีแต่ที่ตลกร้ายก็คือตามแผนนี้จะมี250โครงการที่สภาพั์ชี้เป้าเอาไว้ว่าสอดคล้องกับแผนแม่บทใหม่ แต่ดิฉันก็ไปตามหา250โครงการในงบปี65ห้าปรากฏว่าหาไม่เจอเพียบเลยค่ะแสดงว่าถูกสำนักง,งบตัดไปแน่ๆตกลงนี่สภาพั์กับสำนักง,งบเขาไม่ได้คุยกันเหรอคะอย่างแผนการส่งเสริมการจ้างงานที่แผนแม่บทเฉพาะกิจตั้งเป้าไว้ว่าจะลดการว่างงานให้ได้เท่ากับก่อนวิกฤต10โครงการผ่านด่านสำนักง,งบไปได้แค่แรวมง,งบที่ได้ทั้งหมด9 1ล้านบาทพอเข้าไปดูจริงๆเป็น การส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุแล้วมันจะไปเพิ่มการจ้างงานให้ได้ตามเป้าหมายได้ยังไงคะส่วนแผนส่งเสริม SME 1 6โครงการผ่านด่านสำนักงบไปได้แค่ครึ่งเดียวได้งบไปแค่370ล้านสรุปว่าถ้าจะทำกันแบบนี้แล้วเราจะมีแผนแม่บทเฉพาะกิจนี้ไปทำไมคะเราเสียเงินเสียทองเสียงบประมาณประชุมเพื่อล่างแผนนี้กันขึ้นมาทำไมถ้ามันไม่สามารถจะนำไปปฏิบัติได้จริง แน่นอนค่ะว่าปัญหาโครงสร้างต่างๆต้องถูกแก้ไขผ่านการแก้กฎหมายงบประมาณที่ไม่ยืดหยุ่นตอบสนองต่อวิกฤตผ่านการแก้เรื่องการปฏิรูปภาครัฐให้เล็กลงให้คล่องตัวไม่เป็นภาระต่อง,งบประมาณผ่านการแก้รัฐมนูญปี60เพื่อกำจัดอุปสรรคอย่างยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทแผนแม่บท,บทระดับย่อยแผนปฏิรูปประเทศที่ร้อยรัดเกลียวแน่นอยู่ที่คอหอยของประชาชนจนแทบจะหายใจไม่ออกแล้ว แต่ถ้ารัฐบาลยังคงเอาหลังพิงกฎหมายแล้วมัดมือมัดเท้าประชาชนมัดตาสังประเทศโยนความรับผิดของตัวเองออกจากตัวแล้วเลือกโยนภาระมาให้ประชาชนแบบนี้ฉันก็ยืนยันอีกครั้งว่าไม่ต้องมีรัฐบาลก็ได้เอาข้าราชการมาบริหารประเทศแทนได้เลยตราบใดที่ท่านยังไม่มีภาวะผู้นำในยามวิกฤตที่กล้าตัดสินใจในเรื่องยากๆที่สุ่มเสี่ยงต่อการถูกวิาพากษ์วิจารณ์ได้ ประเทศนี้ไม่มีวันที่จะพ้นไปจากวังวนวิกฤตไปได้ไม่มีวันที่จะฟื้นตัวต่อให้วิกฤตโควิดหมดไปแล้วประเทศก็ยังคงมีแผลเป็นทางเศรษฐกิจมากมายเรายังจะคงติดอยู่ในเหวล,ลึกนี้ไปอีกนานถ้าคำว่างบประมาณคำว่าตัวชี้วัดต่างๆสำหรับท่านสำหรับข้าราชการเทคโนแครดทั้งหลายเป็นแค่คำพูดบนกระดาษเป็นตารางให้กรอกตัวเลขเป็นข้อมูลบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ แต่สำหรับประชาชนสวัสดิการที่ท่านตัดไป35,000ล้านอาจจะหมายถึงเงินค่านมลูกที่หายไปหมายถึงค่างวรถมอเตอร์ไซค์ที่ต้องใช้ทำมาหากินแต่กำลังจะโดนยึดหมายถึงหลักประกันที่สั่นคลอนของคนที่ทำงานหนักมาทั้งชีวิตว่าจะมีเงินใช้จ่ายหลังเกษียณงบเอ e เอที่ถูกตัดไป อาจจะหมายถึงลูกจ้างอีกเป็นสิบคนที่ต้องถูกให้ออกจากงานอาจจะหมายถึงเจ้าของธุรกิจที่ต้องสิ้นเนื้อประดาตัวด้วยความผิดที่พวกเขาไม่ได้ก่องบการศึกษาที่ถูกตัดสองหมื่นล้านอาจจะหมายถึงเด็กที่ไม่มีพัฒนาการสมวัยเด็กประถมนับแสนคนที่ยังอ่านออกเขียนไม่ได้เพราะาเรียนออนไลน์ไม่รู้เรื่องอาจจะหมายถึงเด็กที่ต้องออกจากโรงเรียนกลางคันเพียงเพราะพ่อแม่ตกงานเพียงแค่แก้กฎหมาย ออกพรวงงบกลางปีอีกฉบับจากเงินกู้เพื่อที่จะจัดสรรงบให้ตามที่ควรจะเป็นชีวิตของผู้คนอีกนับล้านก็จะเปลี่ยนไปซึ่งเรื่องนี้มันเป็นอำนาจของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันโอชาและสอสอฝ่ายรัฐบาลในสภาผู้แทนราษฎรนี้แทบทั้งสิน้นแต่ท่านกลับเลือกที่จะไม่ทำ นี่เป็นสิ่งที่ดิฉันยอมรับไม่ได้และไม่สามารถรับร่างพรบ,บรพิกลพิการฉบับนี้ได้และเรียกร้องให้ท่านถอนร่างพร,รงเงินกู้ที่กําลังจะเข้าสู่สภาออกไปด้วยฉันขอร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบและให้รัฐบาลใหม่ออกพอรบ,บกู้เงินและจัดทํางบประมาณกลางปีเพื่อชดเชยสวัสดิการการศึกษาและงบงบประมาณฟื้นฟูประเทศคืนสู่ประชาชนขอบคุณค่ะ